ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับก็เป็น EP ที่2นะครับเป็นซีรีส์เรื่องของการเทรดนะครับ เรื่องราววันนี้นะเราจะมาพูดถึงเรื่องของ drawdown นะครับเป็นคำคำหนึ่งเนาะที่สำคัญมากๆจะเป็นยังไงก็ไปชมกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีครับเพื่อนคนผมพิจัยพิสตูดิโอ Channel นะครับ channel เนี้ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่ไว้เล่นเกมไว้ตัดต่อนี่เอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้นะครับแต่ว่าตอนหลังมาเนี่ยผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเทรดนะการผันตัวจาก miner มาเป็นเทรดเดอร์แล้วกันนะครับก็เป็นว่าเพื่อนๆคนที่ไม่ได้เป็น miner นะครับก็สามารถมาดูกันได้นะครับโอเคมาวันนี้นะก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับในซีรีส์ของการเทรดนะครับเดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอกันเลย ก็โอเคนะครับตัดมาที่หน้าจอของผมนะครับตัว EP 2 นี้ก็จะเป็นเรื่องของ drawdown นะครับ drawdown เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วกันเนาะ ทีนี้ขอเท้าความ อันคลิปเก่านะครับคลิปแรกนะครับคลิป EP 1 เนี่ยผมได้พูดถึงเรื่อง 3M เนาะถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับฝากไปดูกันด้วยนะครับก็คือเป็นการพูดภาพรวมนะของการเทรดเนี่ยว่าเอ้ยมันมี component ทั้งหมด 3 อันนะครับอันแรกคือ mindset อันที่ 2 คือ money management อันที่ 3 คือ method ซึ่งทุกอันเนี่ยสำคัญทั้งหมดนั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเนี่ยก็จะทำให้การเทรดของเราเนี่ย smooth ครับก็เป็นว่าวันนี้นะครับไอตัวที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือ drawdown เนี่ยมันจะอยู่ใน money management นะ mindset เนี่ยผมขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับในคลิป EP 2 เนี่ยพูดอยู่ก็พูด money management เลยเนี่ยเพื่อนๆบางคนก็จะงงนะว่าเฮ้ยตกลงอ้าวแล้ว mindset ไม่สำคัญเหรอมันสำคัญนะแต่ว่ามันเป็นบางอันมันเป็นแบบว่ามันไม่สามารถเอามาสอนพูดคุยอะไรเงี้ยได้เนาะมันจะกลายเป็นเรื่องดราม่ามันบางทีมันเป็นเรื่องน่าเบื่ออะไรพวกนี้เนาะก็เอาเป็นว่าค่อยๆสอดแทรกกันไปแล้วกันเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรื่องสำคัญก็คือ money management เนาะเพราะว่าถ้าเรามี money management ไม่ดีเนี่ยเจ๊งได้เลยนะครับอันนี้นะอ่ะทีนี้ money management เนาะเมื่อวานผมพูดไปหลายๆเรื่องนะครับเป็นแบบภาพรวมนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาเน้นไอตัวเบอร์2นะก็คือ drawdown นะครับเราต้องเข้าใจจุดนี้ไว้ก่อนนะครับ drawdown เนี่ยมันก็คือเปอร์เซ็นต์การขาดทุนสะสมนะครับก็คือทั้งหมดเลยนะว่าตั้งแต่เราลงทุนมาแล้วกันเนาะเอาแบบง่ายๆนะเบสิกเลยคือขาดทุนไปเท่าไหร่แล้วประมาณนี้แหละนะจริงๆฟังดูมันก็ไม่น่าจะมีอะไรสำคัญเนาะมันก็เป็นแค่เปอร์เซ็นต์การขาดทุนนะเช่นทุนเรามี100บาทเนาะเราขาดทุนไป10บาทอันนี้ก็คือ 10% ประมาณนี้เนาะแต่ทีเนี้ยที่สำคัญเนี่ยเพราะว่าอย่างนี้นะ พอเวลาถ้ามันมากเกินไปเนาะมันจะทำให้เราเนี่ยต้องเหนื่อยในการเทรดเพื่อให้ได้ทุนคืนกลับมานะครับซึ่งการเทรดที่ดีนะครับก็คือเป็นการเทรดที่รักษาทุนไว้นะครับยิ่งถ้าเราอยู่ในตลาดได้นานเท่าไหร่เนี่ยเราเทรดแล้วเราไม่เจ๊งสักทีเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยเฮ้ยมันก็เจ๋งประมาณหนึ่งแล้วนะอ่ะประมาณนี้นะเอาเป็นว่าดอดาวนะ ที่จุดที่ผมจะมาเน้นให้เห็นความสำคัญแล้วกันเนาะก็คือนี่แหละ เปอร์เซ็นต์การขาดทุนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขาดทุนไปอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับ ก็คือสมมุติว่าเรามีทุน100บาทเนาะขาดทุนไป 10% ดูในช่องแรกนะครับ เมาส์ผมไปไหนแล้วเนี่ยโอเค เอาเป็นว่าเมาส์หายนะ เดี๋ยวผมขอออกมาจากไอ้หน้าจอ slide show แล้วกันนะครับ ทีนี้พอเราขาดทุนไปแล้วเนาะเราเจ๊งไปแล้ว10บาทเนี่ย เราจะทำยังไงให้เรากลับมามี100บาทเท่าเดิมได้นะครับก็คือทุนเราเท่าเดิมเนี่ย ก็คือไอ้ช่องนี้แหละนะ ช่องขวานะครับ คิดง่ายๆเนาะ สมมุติเราต้องทำอีก10บาทใช่ไหมครับ จาก90บาทที่เราเหลือจากการขาดทุนเนี่ย เราเหลือ90บาทแล้ว เราก็ต้องทำอีก10บาทเพื่อให้ได้101นะ10หารด้วย90นะครับ ปึ้งคูณ100นะครับ เห็นนะ ก็จะได้ 11.11% นะ ก็ตีไปว่า 11% เนาะ ยิ่งถ้าเราขาดทุนมากขึ้นนะ มันก็จะยิ่งเหนื่อยนะ ในการที่เราจะทำให้ได้ทุนเท่าเดิมนะครับ เหมือนที่ผมพูดไปในสไลด์ที่แล้วเนาะ อย่างถ้าเราขาดทุนไป 30% นะ ขอกระโดดข้ามเลยเนาะ จะได้ดูง่ายๆนิดนึง ก็คือเราเหลือทุนอยู่แค่70บาทเนาะ เราก็ต้องทำอีก30บาทใช่ไหมครับ เราเอา30บาทตั้งต้นนะ หารด้วยนะครับ หารด้วย70บาทนะครับ ก็คือทุนเรานะครับ คูณด้วย100นะ นี่แหละนะ มันก็จะได้ 42.8 นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็คือตีว่า 43% เนาะ เราต้องทำค่อนข้างหนักเนาะ คือเอาเป็นว่าถ้าในช่วงแรกเนี่ย เราเทรดเนี่ย 43% เนี่ยกำไรเนี่ยแบบว่าผมว่ายากนะ คือถ้าเราจะได้กำไรสัก 43% แล้วเนาะ ไอ้ 30% เนี่ยเราไม่ควรจะต้องเสียแล้วถูกปะอันนี้นะผมคิดแค่แบบว่าง่ายๆเนาะ ซึ่งเมื่อก่อนนะผมเองก็ เท่าที่ไปร่ำเรียนมาแล้วกันเนาะก็มีคนมาพูดถึงเรื่องนี้เนาะ ซึ่งเราเองฟังไปแล้วมันก็ งั้นๆแหละนะเนี่ยเหมือนผมทำคลิปนี้พูดไปเนาะ มันก็รู้สึกว่า คนฟังก็อาจจะแบบแล้วไงวะ แต่ว่าพอมาเทรดจริงเนาะ เท่าที่พอผมนั่งกลับมานั่งรีวิวเรื่องของการเทรดของตัวเองมาตลอดเนี่ย ก็พบว่าเฮ้ยไอ้ตารางนี้มันสำคัญจริงๆนะ ไม่พูดไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ผมขาดทุนเนาะไปถึง 50% แล้วเนี่ย เราเหลือทุนแค่ครึ่งเดียวเนาะเราต้องทำให้ได้ เท่าตัวเลยนะ เราถึงจะเท่าทุน คือเนี่ยความเหนื่อยเนี่ยมันจะเกิดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งขาดทุนมากๆเนาะ มันก็จะยิ่งเหนื่อยมากนะครับ ซึ่งก็เอาเป็นว่าคนที่แบบว่าเขา เทรดกันอยู่ทั้งหมดนะเขาบอกว่า ขาดทุนสะสมนะ drawdown เนี่ยไม่ควรจะเกิน 20-30% ไม่งั้นเนี่ยเหนื่อยแน่นอนนะคือยากโอกาสยากนะที่จะกลับมา เท่าทุนแล้วก็กำไรนะครับ ทีนี้นะครับทำยังไงก็ได้เนาะให้ดอดาวเราเนี่ย ไม่สูงไปกว่า 30% นะ เพราะว่าเกินนี้นะหืดขึ้นคอนะเพราะว่าต้องทำกำไรเนี่ยมากถึง 50% นะเนี่ยสมมุติว่าเราขาดทุน 35 แล้วกันเนาะทุนเราจะเหลือ 65 เนาะเราก็ต้องทำ35 หารด้วย 65 คูณ 100 นะเนี่ยมันจะอยู่ที่ 53% นะ คือผมว่าคัดของผมนะอยู่ที่ 35% ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ 35% เกินกว่านี้ไปแล้วนะคือแบบ เจ๊งแล้วอ่ะ คือต้องหยุดเทรดก่อนนะคือแบบว่าพักผ่อนก่อนไปนอนดีกว่า <laughs> เนี่ยนะเอาเป็นว่าพอแม็กซิมัมเนาะขาดทุน 100% เนี่ยก็คือหมดนะหมดตูดล้างพอร์ตไปเลยนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเอาเป็นว่าดอดาวนะครับ ผมเองเนี่ยก็ขอสรุปเป็นสไลด์สุดท้ายเนี่ยว่าถ้าเกิดดอดาวเรามากเนี่ยมัน represent หรือว่ามันเกิดมาจากอะไรแล้วกันเนาะ อันแรกเลยเนาะก็คือ method นะวิธีการเทรดของเราเนี่ยมันยังไม่ดีนะ แสดงว่าเราเข้าผิดที่บอกว่าหรือความรู้เรายังไม่แน่นนะอะไรเงี้ยนะหรือว่ามันจังหวะนี้มันไม่ควรจะเข้าแล้วเราไปเข้าได้ไง เนี่ยนะก็ต้องกลับมาคิดนะว่าเฮ้ยตกลงเรามันผิดหรือเปล่าอันที่สองเนาะ ไอ้ดอดาวเนี่ยมันคือเปอร์เซ็นต์การขาดทุนสะสมใช่ไหมครับก็คือแสดงว่าเราแบ่งไม้อาจจะยังไม่ดี money management เรื่องของการซอยไม้การคำนวณ position size อะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ดีจะทำให้แบบว่าเฮ้ยเปอร์เซ็นต์ drawdown เนี่ยมันสูงนะครับ เอาแบบง่ายๆเนาะถ้าเกิดว่าเราเล่นหนักๆ leverage เยอะๆเนาะเราก็ต้องซอยไม้ค่อนข้างถี่ position เราต้องแบบเล็กๆเล่นแค่เปอร์เซ็นต์น้อยๆของภาพรวมของพอร์ตเราประมาณนี้แหละเนาะก็เปอร์เซ็นต์ของ drawdown เนี่ยมันก็จะแบบว่าไม่ได้ขยับไปเยอะมากถ้าเกิดเราเสียไม้หนักๆบางทีเปอร์เซ็นต์ก็ขยับกระจึงนึงอะไรเงี้ยเนาะอ่ะอันที่3เนาะ mindset เราอาจจะยังไม่ดีนะครับสมมุติว่าเราแบ่งไม้อย่างดีในข้อ2แล้วนะ money management เราเริ่มดีแล้วแต่ว่าพอเราเสียติดกันไม้2ไม้เราอยากจะเอาคืนอะไรพวกนี้เนาะก็เราไปเล่นต่อเรื่อยๆเนาะสภาพจิตใจเรายังไม่ดีในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะแบบว่า มันยังไม่พร้อมแล้วกันเนาะ เราเข้าไปเล่นเนาะด้วยความโกรธความอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะทำให้พังนะประมาณนี้แหละเนาะก็เอาเป็นว่าพอมาพูดถึงอย่างนี้เนาะมันก็มีทั้ง method money management แล้วก็ mindset นะครับซึ่งทั้งหมดนะก็คือเป็น 3M เหมือนเดิมนะก็คือหลักๆเนาะ drawdown เนี่ยมันก็สัมพันธ์เนาะกับทุกอย่างแหละ ก็คือเปอร์เซ็นต์การขาดทุนสะสมเนี่ยถ้ามันมากๆเนี่ยมันไม่ดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดมันเริ่มเยอะเนี่ยเราต้องกลับมาคิดได้แล้วนะครับก็คือต้องมามี mindset เนาะในการเริ่มเรียนรู้อะไรพวกนี้เนาะก็ต้องมากับพิจารณาตัวเองอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ย ยังไหวอยู่เปล่าวะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ปรับแผนในการเทรดประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคท้ายคลิปนะก็ไม่สรุปแล้วนะครับก็คือคลิปนี้มันก็ไม่ได้ยาวมากนะมันก็เป็นสรุปของมันอยู่แล้วนะเอาเป็นว่าเรามารู้เรื่องของ drawdown นะเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าเปอร์เซ็นต์เริ่มเยอะ 30-35% แล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาพิจารณาแล้วกันเนาะว่าเอ้ยแผนเราไม่ดีหรือเปล่า Money Management ซอยไม้ไม่ดีไหมแบ่งไม้ไม่ดีหรือเปล่า หรือจะเป็นเรื่องของ mindset เรานี่แบบว่าอยากจะแบบเอ้ยเอาคืนซะจริงๆอะไรเงี้ยนะครับซึ่งถ้า3อย่างนี้นะผมว่าถ้าเกิดเราพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยค่าทำดีที่สุดแล้วนะแต่มันก็ยังเกิดดอดาวที่สูงอยู่นะครับผมว่าก็ต้องพิจารณาอีกอันหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยหรือว่าเราไม่เหมาะกับการมาเป็นเทรดเดอร์วะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเราไม่เหมาะกับการมาเป็นเทรดเดอร์วะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับคลิปนี้นะถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วกันเนาะให้ผมด้วยแล้วกันนะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม